ครับ ขึ้นมาชกในรายการพรีเมียมเลยครับศึกเพชรยินดีออส ชัยโยนะครับ
ก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทก็ต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านในห้างวินัยวีระภุชงค์ครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้
นักชกรายนี้แหละครับเพชรน้ำตาล
ถือว่า
รุนแรงสวยงามนะครับไฟที่แล้วก็ผ่านสายตามาแล้วมาดูว่าไฟนี้โดนทันที ขวาโอ้ขวา
อาวุธเก่งด้วยนะครับ เพชรมงคลนี่ประเภทบู๊ครับ
แฟนๆนี่แน่นขนาดเลยครับภายในสนามมวยเวทีภาคที่แล้วอย่างที่เรียนไว้ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต
จะมาเน้นวงนอกนะครับแล้วออกแข้งสวยๆด้วยไหนก็มีลูกแก้นะครับดูว่าเพชรมงคลจะเบียดในนี่มีลูกขวางแล้วก็มีศอกสลับเอาละครับเริ่มเกาะได้แล้วนะครับเพชรมงคลเกาะได้แต่ก็ยังตีไม่ได้นะครับเอาแลกกันเข้าไปไม่ยอมด้วย
คลื่นลูกใหม่ในสายงานของเพชรยินดีทั้งคู่ครับแข้งมาแข้งคืนป้ายไว้เด้งไปครับตีคืนมาดูจังหวะวงในมีตั้งแขนมีศอกงัดกันมาเอาล่ะครับเป็นมวยดาวรุ่งที่
เดินขยับเข้าไปครับมาโอ้โหดู อ้าวนี่ครับวัดกันเลยครับนอกกับในบท หกแปดแปด สองสามสองสี่ครับโดยคุณสายชนชัยพัสกุลนะครับ นี่ต้องขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับด้วยการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอด
คู่นี้นี่ออกอาวุธทันกันจริงๆครับ
อ่ะเพชรน้ำตาลจะหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบไหมภาคสองครับน้ำตาลมันต้องหวานครับแต่ว่าตอนนี้เพชรมงคลอึ่งอุบลนี่ดับเครื่องชนแล้วครับ
แม่มงคล มาโอ้ย นี่ครับโอ้โหขวาเข้าไปดูครับในครับมาอยู่ไหนเพชรน้ำตาลอยู่ไหนเพชรมงคลมายิ่งมากยกเครื่องยิ่งติดแต่ว่าโอ้ยเพชรน้ำตาลแดงนี่มวยฝีมืออะไรกับในยังไม่เสียเปรียบเลยนะครับ
วงในนี่ไม่รู้ใครตีใครแล้วนะครับมาถึงตอนนี้เพชรมงคลพยายามจะเบียดจะปล้ำในเกาะแทงเข่าได้สวยๆดูเพชรน้ำตาลดูจังหวะการล็อกแขน
บีบไว้เพชรมงคลเพชรน้ำตาลมีแม่ศอกศอกแกเฉียวไปเฉียวมาตลอดเหมือนกันตีไปยัดมาอ่ะในในหน้าบ้านแขวนป้ายรับจ้างตีเข่าขวางไว้ขวางไว้มาเจอโอ้โหเกลือจิ้มเกลือเลยครับ
โอ้โห
เพราะว่าอาวุธนี่โดนกันหนักๆด้วยกันทั้งคู่เพชรมงคลก็พยายามจะเบียดจะชนต่อเนื่อง นี่แหละครับ เริ่มจะขวางเริ่มจะแทงโอ้โห
บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูขอบคุณยาดมตราใจมีสองกลิ่นกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอนวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมสูดดมยาดมตราถ้วยทอง
ในมีจังหวะกดแขนแล้วก็แทงเข่าได้เนื้อเนื้อเน้นๆแหละครับโอ้เพชรน้ำตาลก็พยายามจะไล่แขนแทงสู้ตั้งกำแพงเอาไว้ยังมีโต้ตลอดนะครับเกมก็ถือว่ายังแลกกันสนุกแต่เพชรมงคลเริ่มจะแรงขึ้นมานะครับตีครับเบียดเข้าไปโอ้เพชรน้ำตาลก็มีโต้ตลอด
นี้ก็ขยันขึ้นมามวยเข่ายกนี้มันต้องตีให้ได้ถ้าตีไม่ได้ก็บ้านใครบ้านมันครับตีไปครับเพชรน้ำตาลเสียบคืนมาอ่ะล็อกไว้ล็อกอยู่ไม่อยู่ล็อกอยู่ไม่อยู่ขวางเอาตีเขาบอกว่าตื้อตื้อเท่านั้นที่ครองโลกครับ
โอ้ยโอ้ยนี่ครับโอ้
เดินหาตัวต่อเพชรน้ำตาลก็ซ้ายไปขวาไปครับเอาติดตัวติดตัวตีใครยกก่อนตีมาคีบในมาโอ้โหคู่นี้ซ้อมกันยังไงครับไม่มีแรงหมดเลยครับ
โดนจนหยดสุดท้ายคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
สถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำกันไกลๆนะครับมวยคู่นี้เตะเลยนะครับให้ทั้งคู่นี้ได้ลุ้นกัน
อ่านี่แหละครับภาคที่สองเกิดขึ้นเพราะเหตุผลอะไรครับเพราะว่าไฟเพชรมงคลตั้งป้อมครับวงในเลื้อยแหมมีหมัดด้วยครับเพชรน้ำตาลเสียไปอ่าไล่แขนตั้งแขนมากดแขนกดแขนไว้กดแขนไว้ครับล็อกแล้วก็
ครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็น
ล้างอายได้แบบสุดสวยเลยครับโอ้โหดู อ่านี่ครับ